Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:40 น.ค่ะ ข่าวแรกวันนี้เราไปกันที่กิจกรรมวันพยาบาลสากล 2559 ค่ะ พยาบาลพลังการเปลี่ยนแปลงเพื่อการพลิกฟื้นสุขภาพในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย Hilux Revo TRD Sportivo สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มซูเพิร์บ ช่วงนี้เราไปชมบรรยากาศกิจกรรมงานวันพยาบาลสากลประจำปี 2559 พยาบาลพลังการเปลี่ยนแปลงเพื่อการพลิกฟื้นสุขภาพของกองพยาบาล โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ โดยในช่วงพิธีเปิดได้รับเกียรติจากพลตรีวิสารศรีโพทองนาค หัวหน้าสำนักงานผู้บังคับบัญชาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมงานวันพยาบาลสากลค่ะ โดยสืบเนื่องทุกวันที่ 12 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันที่สภาการพยาบาลระหว่างประเทศกำหนดให้เป็นวันพยาบาลสากล เพื่อเป็นการระลึกถึงมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาล ซึ่งมีเจตนารมณ์ให้พยาบาลทุกองค์กรทั่วโลก ได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แก่สาธารณชน อีกทางเพื่อให้พยาบาลวิชาชีพที่ปฏิบัติงาน ได้รับรู้แนวนโยบายของสภาการพยาบาลระหว่างประเทศ สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านสุขภาพ การมุ่งเน้นถึงความสำคัญของวิชาชีพพยาบาล ต่อการส่งเสริมความเปลี่ยนแปลงที่สามารถส่งผลถึงประสิทธิภาพการดูแลสุขภาพของประชาชน และการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนั้นยังได้จัดพิธีมอบรางวัลพยาบาลดีเด่น โดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยให้กับพยาบาลที่มีผลงานดีเด่น และมีคุณประโยชน์ต่อวงการวิชาชีพพยาบาล
วันนี้ก็เป็นวันพยาบาลสากลนะคะที่พยาบาลทุกคนทั่วโลกนะคะจะต้องระลึกถึงและก็เชิดชูเกียรตินะคะของ Miss Florence Nightingale ซึ่งเป็นพยาบาลต้นแบบหรือนับว่าเป็น Mother of Nurse ก็ได้นะคะแต่เราเนี่ยจะรู้จักท่านใน นามของ Lady of the Lamp เพราะว่าเมื่อช่วงสงครามเนี่ยท่านจะถือตะเกียงไปแล้วก็ดูแลผู้บาดเจ็บนะคะที่เป็นทหารเมื่อตอนขณะที่เกิดสงคราม แล้วก็ดูแลทั้งสาธารณสุขความเป็นอยู่ แล้วก็ความเจ็บไข้ได้ป่วยไปทุกๆหย่อมหญ้านะคะเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม องค์การสำคัญของพยาบาลองค์การหนึ่งก็คือ สภาพยาบาลระหว่างประเทศเนี่ยได้กำหนดเอาวันที่ 12 พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันพยาบาลสากลนะคะซึ่ง ทุกองค์กรพยาบาลในทั่วโลกก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะทุกๆองค์กร
อีกทั้งการจัดแสดงกิจกรรมเทิดพระคุณมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาล กิจกรรมพบแพทย์พยาบาลเพื่อรับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพ การปฐมพยาบาลผู้ป่วยขั้นต้น การช่วยชีวิตเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉิน การสาธิตการทำบาดแผลสมมุติ ทั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทและศักยภาพของพยาบาลที่มีความสำคัญ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมสุขภาพทางด้านการพยาบาลค่ะ
เราก็อยากเชิญชวนนะคะให้ประชาชนทุกท่านนะคะ พวกเราพยาบาลทุกคนนะคะยินดีที่แล้วก็มีความสุขในการที่จะให้ความช่วยเหลือ ประชาชนทุกคนให้ได้รับการรักษาดูแลที่ดีแล้วก็อยากจะ ให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เมื่อท่านอยู่ใน ชุมชนของท่านและอยู่ในบ้านของท่านดังนั้นกิจกรรมต่างๆที่ทำในโรงพยาบาลนะคะเราก็เชิญชวนนะคะให้ประชาชนมามีส่วนร่วมกันให้มากๆแล้วก็อย่าลืมพยาบาลนะคะ พยาบาลอยู่เคียงข้างท่านตลอดเวลาทุกวินาทีนะคะนึกถึงใครไม่ออกก็บอกพยาบาลนะคะ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
ช่วงนี้เรามีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ กับการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงอุ่นใจใกล้หมอกันค่ะ
อุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยรายหนึ่งโดยที่ว่าทนปวดท้องอยู่2 เดือนครับแล้วก็ ทำไปทำมาตรวจก็พบเนื้อร้ายเข้าจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องที่ อยากจะให้ รับทราบนะครับว่าไว้เป็นข้อมูลว่าคุณหมอดนัยซึ่งเป็นผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคระบบทางเดินอาหารเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์ในเรื่องของการตรวจและก็การรักษาอยากจะให้ท่านได้ติดตามกันไว้เป็นข้อมูลครับ
ตัวคนไข้เองเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุประมาณ 42 ปี ตอนที่เจอกันเนี่ยเขามาด้วยรู้สึกเหมือนกับว่ามีเจ็บๆอยู่ภายในทวารหนัก เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มขับถ่ายลำบาก คือเวลาไปเข้าห้องน้ำเนี่ยถ่ายคือปวดอยากถ่ายแหละ แต่ว่าบางทีถ่ายไม่ค่อยออก มีแต่ลมออกมา อาการเนี้ยเป็นอยู่สักประมาณ 2-3 เดือน เราจึงเริ่มด้วยการไปตรวจเขาเรียกว่าส่องกล้องลำไส้ใหญ่ อันนี้คือเป้าหมายเพื่อไปดูว่าภายในลำไส้ใหญ่เนี่ยเจออะไรผิดปกติหรือเปล่า ทีนี้พอภายหลังจากที่เราไปส่องกล้องตรวจเนี่ยเราไปเจอว่ามีก้อนอยู่ ภายในลำไส้ของเขานะฮะ ทีนี้เราก็ไปทำการ ตรวจเพิ่มเติมด้วยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เป้าหมายเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คือดูรอบๆลำไส้ส่วนอื่นๆว่ามีอะไรผิดปกติไหม การรักษาขั้นต่อไปก็เป็นการผ่าตัด หลักการของเราก็คือเราจะผ่าลำไส้ส่วนที่ผิดปกติออก แล้วเอาส่วนที่เหลือมาต่อกัน ซึ่งในรายนี้ก็ได้รับการทำการผ่าตัดเรียบร้อยที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับ
นั้นถ้าหากว่าอย่างรายนี้ก็ฟุตหนึ่งก็ถือว่า ก็โอเคครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าปล่อยให้ไว้นานกว่านี้หรือว่าตัดสั้นกว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะลุกลามแล้วถ้าไปเจอตอนหลังอาจต้องตัดยาวกว่านี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่โรงพยาบาลรามคำแหงฝากมาให้ท่านผู้ชมได้ ดูไว้เป็นความรู้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ช่วงนี้เราไปต่อกันที่วงการกีฬากับความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2016 กับช่วง Sport Hotline ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย โตโยต้าไทยลีก ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2016 ผ่านมา 12 นัดแล้วนะคะ ทีมที่ฟอร์มแรงสุดตอนนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดค่ะจ่าฝูงในปัจจุบันที่ชนะมา 7 นัดติดต่อกัน รวมถึงสามารถบุกไปเอาชัยเหนือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงถิ่นไอโมบายสเตเดียมได้เป็นครั้งแรกของสโมสรทำให้เมืองทองถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกฤดูกาลนี้เพราะมีความพร้อมทั้งนักเตะดาวดังคับคั่ง และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนจะทำได้สำเร็จหรือไม่แฟนบอลต้องลุ้นกันยาวๆค่ะ อีกทีมที่ต้องพูดถึงก็คือขุนพลแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดรองจ่าฝูง ปีนี้เริ่มต้นได้ยอดเยี่ยมไม่น้อยค่ะ โดยชนะไปถึง 9 นัดจาก 12 นัด เก็บไป 28 คะแนน ด้วยการเล่นที่มีระเบียบวินัย เกมรับแข็งแกร่ง โต้กลับก็เฉียบคมตามสไตล์ของมาโน่โพลกิ้ง เฮดโค้ชของทีมทำให้ถูกจับตามองว่าแข้งเทพทีมนี้จะเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์แชมป์จากเมืองทองและบุรีรัมย์ที่ครองความยิ่งใหญ่มานานหลายปีนับเป็นอีกหนึ่งสีสันในวงการฟุตบอลไทยฤดูกาลนี้ ส่วนแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าฟอร์มตกลงไปอย่างชัดเจน หล่นไปอยู่ในอันดับที่ 5 ของตาราง บวกกับมีข่าวเรื่องนักเตะดังเริ่มหมดความท้าทาย ย้ายทีมไปอย่างเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทัน และอาจจะมีนักเตะดังรายอื่นๆ ย้ายออกตามมา ต้องติดตามข่าวกันให้ดีในช่วงเวลานี้ค่ะแม้ทุกอย่างจะดูเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีนัก แต่ขึ้นชื่อว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อทุกสถานการณ์ตามสไตล์ของบิ๊กเนเนวินชิดชอบ ประธานสโมสร ก็เชื่อว่าจะมีการปรับปรุงทีมขนาดใหญ่ในเร็ววันนี้ เพื่อทำให้ทีมกลับมาลุ้นแชมป์ได้อีกครั้ง และนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันในศึกโตโยต้าไทยลีก 2016 หลังผ่านไป 12 นัด ใครอยู่อันดับไหนกันบ้าง ติดตามได้ที่ตารางคะแนนเลยค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ กลับมาพบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง